กัน เอ่ออยากจะนำเสนอเรื่องที่มัน เอ่อมีความสุขทางใจหน่อยเนาะเออนะเห็น เอ่อเรื่องราวที่เอ่อนำเสนอมาเนี่ย มันมันจะหนักหน่วงไปทาง เอ่อปมประเด็นที่มันแบบเอ่อซีเรียสนะครับเครียดๆหน่อยกับเรื่องของ เอ่อ ปัญหาชายแดน ปัญหาความมั่นคงนะครับ แล้วก็ลุกลามบานปลายมาเป็นปัญหาเรื่องเชิงเอ่อศิลปะวัฒนธรรมนะครับที่เอ่อที่มันเกิดขึ้น โดยเฉพาะเอ่อประเด็นเรื่องของเขมรเคมนะเอ่อตอนนี้ยิ่งดูยิ่งน่าตกใจนะครับ แต่ขอให้พวกเราคนไทยนะเอ่อภาคภูมิใจว่าสิ่งที่เขมรเขาเคมเราไปนั่นน่ะนะครับ เราเรามีรากฐานในการในการมีในการใช้ในการดำรงคงไว้เนี่ยมานานนับร้อยปีนะครับ นานนับร้อยปี หลาย ๆ กิจกรรมที่เขมรมาแอบอ้างเคมเราไปเนี่ยเขมรเอาอย่างยกตัวอย่างแล้วกันเขมรเพิ่งมีนางนางสงกรานต์คนแรกครั้งแรกนะนะครับใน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 เรื่องของเขมรใช่ไหมในขณะที่เรามีมาโอ้นานแล้วนะผมว่าร้อยปีอ่ะเออหลักร้อยปีขึ้นน่ะอาจจะสองร้อยก็ได้สามร้อยก็ได้ แต่เขมรเพิ่งมาอุปโลกอ่าเจริญรอยตามประเทศไทยอย่างเป็นงานเป็นการก็ปีนี้แหละเออก่อนหน้านี้ก็มีนะเอ่อประมาณ สี่ห้า ปีที่ผ่านมาเนี่ยแต่มันก็ยังไม่ไม่มีการประโคม การโหม การทำ ไอ โอ เอ่อหนักหน่วงแบบปีนี้นะครับ สืบเนื่องจากเขมรเขาต้องการ เอ่อเอาประเพณีสงกรานต์เขาเนี่ย เอ่อเอาไปจดทะเบียนที่ยูเนสโกนะครับเป็นมรดกโลกเหมือนประเทศไทย ประเทศไทยเราจดไปแล้วนะครับนะเขมรก็เอาตาม แล้วเราก็มาลุ้นกันว่าชุดไทยเนี่ยนะครับชุดไทยที่เราเสนอไปแล้วเนี่ยนะครับเอ่อคณะกรรมการมรดกโลกเนี่ยจะพิจารณาว่าอย่างไรนะครับ เราเสนอไปหลายชุดหลายแบบนะครับ เดี๋ยวเอ่อเนื้อหาสาระเหล่านี้เอ่อน่าจะนำเสนอในตอนต่อไปนะเอ่อสวัสดีกับพี่สุรสิทธิ์นะพี่สุรัตน์พี่ดีเอสนะครับพี่เกษมอ่าพี่เล็กนะครับนะร้อยยี่สิบแปดท่านยี่สิบเก้าไลค์นะครับเอ่อช่วยกันกดไลค์หน่อยนะครับนะพี่นุชนาถสวัสดีนะครับเอ่ออ่ะ เอ่อผมไปตลอนตลอนดูนะครับ
Celebrate Thai.
อ่าผมไปตลอนตลอนดูโซเชียลมีเดียนะครับทั้ง ในประเทศและต่างประเทศ มีสิ่งหนึ่งที่ผมเห็นแล้วเนี่ยเอ้ยผมภูมิใจครับเอ่อ แอล เอ ลอสแอนเจลิสนะครับลอสแอนเจลิสออกเสียงถูกหรือเปล่าไม่รู้นะ <laughs> พี่ปกป้องสวัสดีครับ โอ้โหมี อ่าอ่ามันจะอาจจะเป็นเอ่อภาพที่เขาเหมือนกับ คือลอสชุมชนคนไทยใน แอล เอ เนี่ยนะครับเขาโปรโมทกิจกรรมสงกรานต์ของเอ่อในรูปแบบไทยๆเนี่ยเขาโปรโมทมา มาอย่างต่อเนื่องนะ อย่างต่อเนื่องอย่างน้อยในวิดีโอเนี่ยผมเห็นที่เขาทำ เป็น story ไว้เนี่ยนะครับ
Celebrate Thai New Year at the sixteenth Annual Thai New Year Songkran Festival.
เอ่อ เขาพูดถึงว่า ตั้งแต่ปีสองพันสิบแปด นะเอ่อปี สองพันสิบแปด
April twenty-seventh, from nine A M to ten P M at Thai Town, Los Angeles.
ที่ ชุมชน ลอสแอนเจลิสเนี่ยเขาโ ปรโมทกิจกรรมสงกรานต์นะครับแฮป
Authentic Thai food and street eats,
Happy New Year ไทยสงกรานต์
live music and cultural performances.
เขาเขียนอย่างนั้นเลยนะครับนะเออเนี่ย Thai New Year นะครับ Thai New Year เออเอ้าเรื่องราวเป็นยังไงเอ่อคลิปนี้ติดแดงแน่ๆครับคลิปนี้ติดแดงแน่ๆเอ่อเรียนให้ทราบก่อน ดังนั้นพี่น้อง เอฟ ซี อยากจะ สนับสนุนค้ำจุนให้ช่องพี่หลวงมีรายได้ก็นี่เลยช่องทาง คิว อาร์ Code พร้อมเพย์แล้วก็โดเน็ตบัญชีไทยพาณิชย์นะครับนะเรียนเชิญนะครับนะ สนับสนุนส่งเสริมกันคลิปนี้เดี๋ยวผมเปิดวิดีโอให้ท่านชมปั๊บเนี่ย ท่านจะเห็นท่านจะภาคภูมิในความเป็นไทยแล้ววิดีโอเนี่ยเป็นภาษาภาษามะกันภาษาอังกฤษแบบสไตล์อเมริกันล้วนๆเลย ผมก็ฟังไม่ออกอะแต่ผมเห็นกิจกรรมนี้ผมก็มั่นใจว่ามันเป็นเรื่องดีงามอะครับเห็นสีหน้าแววตายิ้มแย้มแจ่มใสทั้งคนไทยที่ไปร่วมกิจกรรมโอ้โหยิ่งใหญ่ครับ ยิ่งใหญ่มากนะอันนี้ใน แอล เอ นะในญี่ปุ่นก็มีนะครับนะ หลายที่สิงคโปร์ก็มีตอนนี้ที่ตึกไทยทาวน์เนี่ยนะครับนะ เอ้าลุยเลยแล้วกันนะครับเวลามีน้อยนะเออเวลามีน้อยอ่ะมาดูครับ มาดูวิดีโอไปพร้อมกันนะเห็นไหมเออแค่ในวิดีโอนี่ก็โอ้โหนี่ปิดถนนเลยนะ บรรยายก่อนปิดถนนหนึ่งเต็นท์หนึ่งเต็นท์สองเต็นท์สามเต็นท์สี่เต็นท์ห้าเต็นท์หกเต็นท์เจ็ดเต็นท์แปดเต็นท์ ปิดถนนเลยนะครับ น่าจะเอานู่นเต็นท์สุดท้ายอยู่นู่นลึกๆนู่นนะครับเต็นท์สุดท้ายอยู่นี่เรื่องราวเป็นมายังไงใครฟังออกก็ฟังนะครับใครฟังไม่ออกก็ดูบรรยากาศแห่งความภาคภูมิใจไปด้วยกันนะครับ
Celebrate Thai New Year at the sixteenth Annual Thai New Year Songkran Festival.
อ่า
April twenty-seventh, from nine A M to ten P M at Thai Town, Los Angeles. Authentic Thai food and street eats, live music and cultural performances, Muay Thai, and more. Join the iconic Songkran water celebration.
อืม
One day, one festival, a thousand memories.
อ่า one day one festival
See you at the sixteenth Annual Thai New Year Songkran Festival.
อ่า
Celebrate Thai New Year at the sixteenth.
อ่าเป็นไงครับอ่าให้ฟังเสียงต้นฉบับไปแล้วนะครับอ่านี่ก็คืออ่าวันที่ ยี่สิบเจ็ด นะครับอ่าอ่าปี สองพันยี่สิบห้า ก็คือวันที่ ยี่สิบเจ็ด เดือนนี้นะครับที่ แอล เอ นะครับก็จะมีการจัดงานสงกรานต์ไทยนะครับ Happy New Year ไทยนะครับ ขึ้นอันนี้เป็นภาพน่าจะเป็นภาพปีก่อนๆนะครับก็มีการปิดถนนขนาดนี้เลยนะพ่อแม่พี่น้องนะ สำหรับปี สองพันยี่สิบห้า นี้เริ่มแล้วครั้งที่ สิบหก นะครับเป็นการจัดงานมาแล้ว สิบหก ปีนะพี่รักคือการให้นะพี่วุตะนะพี่ปกป้องเห็นไหมภาคภูมิใจไหมครั้งที่ สิบหก แล้วนะครับที่มีการจัดงานที่ แอล เอ ก็มีการโชว์ อาหารการกินซึ่งเป็นวัฒนธรรมอาหารของไทยซอฟต์พาวเวอร์ไทย มีการจัด อะไรนะมวยไทยใช่ไหมโด่งดังไปทั่วโลกนะครับแล้วก็มีการแต่งตัวชุดไทยประกวดร้องเพลงไทยมีนางนพมาศนู่นนี่นั่น บนแผ่นดินอเมริกานะครับครั้งที่ สิบหก นะครับครั้งที่ สิบหก ย้ำว่าครั้งที่ สิบหก แล้วก็มีการรวมแสดงศิลปะหลากหลายนะครับนะมีตะกี้แวบๆมีโขนด้วย มีโขนด้วยเห็นธงชาติไทยในอเมริกาแล้วก็ภาคภูมิใจนะพี่นิคมนะ อันนี้น่าจะเป็นโขนแหละครับนะผมก็ไม่เชี่ยวชาญด้านด้านนี้เท่าไหร่นะครับก็เป็นการเผยแผ่วัฒนธรรมไปไปไปวิธีหนึ่งนะครับ มีโขนอ่า มีโขนอ่ะนี่มีเอ่อเห็นไหมเอ่อคนไทยเนี่ยเราก็รวมชุดเอ่อหลากหลายภูมิภาคเข้ามาร่วมงานนะครับ มีทั้งทรงลานนา มีทั้งทรงภาคกลาง มีมีหลากหลายนะครับสำหรับความเป็นไทยรวมเลือดเนื้อเป็นชาติเชื้อไทยนะครับ รวมเลือดเนื้อเป็นชาติเชื้อไทยอันนี้เนี่ยในวัฒนธรรมล้านนานะครับเนี่ยไอ้ไอ้ติดไอ้พันเนี้ยนะครับเขาเรียกว่าอะไรผมก็ไม่รู้เนาะเออผมก็ไม่รู้เนี่ยเห็นไหม Welcome to Thai New Year นะครับนะเออ Welcome to Thai New Year เลยนะเออประมาณนี้แล้วเราจะใส่คำว่า Thai New Year สงกรานต์นะครับนะเออในขณะที่อันนี้เราจัดมา สิบหก ครั้งแล้วนะครับที่ แอล เอ เนี่ยนะอันนี้เป็นครั้ง ปีที่จะปีนี้วันที่ ยี่สิบเจ็ด เนี่ยก็จะเป็น ครั้งที่ สิบหก นะครับนะโอ้ภาคภูมิใจนะครับนะภาคภูมิใจในความเป็นไทยเนี่ยประกาศให้คนอเมริกันรู้เนี่ยจัดงานใหญ่โตนะผมว่าใหญ่โตนะเนี่ยดูดิปิดถนนเลยสี่แยกเลยเหมาสี่แยกตั้งเต็นท์เลยนะครับนะภาพด้านล่างสุดนี่เป็นสี่แยกนะครับภาพด้านล่างนี่คือสี่แยกนี่นี่ มีการโปรโมทงานอย่างเป็นอย่างเป็นเรื่องเป็นราวนะครับนี่เห็นไหมเออเนี่ยเนี่ยสี่แยกเลยปิดกลางสี่แยกผู้คนก็มาร่วมงานกันเอ่อแบบเอ่อนะเขาเรียกว่าตุงอ่ะขอบคุณครับขอบคุณครับพี่พี่ต้อมนะตุงใช่ไหมคนไทยใหญ่คนไทยใหญ่นะอืมเขาเรียกว่าตุงทางภาคเหนือเออผมก็ไม่รู้เนาะผมว่าแต่ผมจำได้ว่าล้านนาแน่ๆนะครับนะของเหนือแน่ๆนะเออนี่ก็มีการแสดงโชว์แสดงโชว์ศิลปะวัฒนธรรมที่เป็นของไทยนะครับนะขึ้นป้ายใหญ่โตมโหฬารเลยโอ้อันนี้ปี สองพันยี่สิบสอง นะครับเอ่ออันนี้ภาพเก่าปี สองพันยี่สิบสอง เนาะนี่อ่าอันนี้เอาตรงไปตรงมานะอันนี้เป็นการภาพที่เขาโปรโมทงานปี สองพันยี่สิบสอง จัดมาแล้วนะครั้งหนึ่งอ่ามีโชว์สามล้อด้วยโอ้โหลงทุนนะเอ่อลงทุนเอาสามล้อแบบนี้นะเอ่อสามล้อแบบนี้แต่ก่อนสมัยนี้ก็คือวินมอไซค์ใช่ไหมแต่ก่อนก็จะมีวินสามล้อแบบนี้ในต่างจังหวัดเนาะในต่างจังหวัดก็จะมีสามล้อแบบนี้ให้บริการใครเคยนั่งสามล้อแบบนี้ครับอ่าใครเคยนั่งกดแปดทีสิ ใครเคยนั่งสามล้อพันนี้กดหมายเลขแปดอ่าสามล้อก็ไปโชว์ตัวนะแม่น่าจะเอาตุกๆไปด้วยนะเออน่าจะเอาตุกๆไปด้วยนะครับนะถ้าเอาตุกๆไปด้วยนี่อ่าสวยเลยอ่าอันนี้มีล่มอ่าล่มเชียงใหม่ด้วยอ่ากันอ่าจ้องจ้องอะไรวะเนี่ยกระจ้องใช่ไหมการจ้องกันคันจ้อง ใช่ไหมผมเรียกถูกไหมคันจ้องเนาะเออเนี่ยเนี่ยล่มภาคเหนือแน่ๆนะครับนะแล้วก็เนี่ยเขาก็แต่งกายเป็นชนภาคเหนือเลยนะครับเนี่ยเออนะโอ้สวยงามมากนะครับนะเออสวยงามมากอันนี้เป็นการเออเป็นการเผยแพร่วัฒนธรรมนะครับเอ่อของคนไทยนะครับคนไทยภาคเหนือภาคอีสานภาคกลางภาคใต้ก็ว่ากันไปนะเออนี่นี่นี่เออแบบนี้ก็ชุดไทยภาคกลางแน่ๆนะครับนะแน่นอนเลยเนี่ยนะอ่าชุดไทยภาคกลางนะครับนะ อืมของเราจัดเนี่ยเรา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 จะจัดเนี่ยก็คือประเพณีสี่ภาคนะครับนะเออแต่เขมรมันไม่มีเออเขมรมันยังไม่มีหรอกเออระวังมันจะมาเคลมเอานี่อาหารที่ได้รับความนิยมอย่างล้นหลามก็คือส้มตำปูนะครับเออส้มตำปูกับส้มตำไทยนะฝรั่งชอบฝรั่งชอบเอ่อส้มตำก็เป็นอาหารที่กล่าวกันว่ามีพื้นเพ จากทางภาคอีสานนะแต่จริงๆแล้วเนี่ย มันมันมันมีตำนานนะครับมันมีตำนานเรื่องส้มตำไม่ใช่ไม่ใช่ตำนานหรอกวันนี้บันทึกเลยแหละส้มตำเนี่ย มะละกอมะละกอเนี่ยนำเข้ามาจากโอ้เดี๋ยวเล่าเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเล่าในในไลฟ์ต่อๆไปแล้วกันมะละกอเนี่ยนำเข้ามาจากชวาเนาะเออแล้วก็เอามาปรุงประกอบเป็นอาหารแล้วต่อมาเนี่ยข้าราชบริพารเออเขาก็เอาคือมันเหลือไงข้าราชบริพารในในในรั้วในวังสมัยนู้นนะสมัยเอ่อสมัยอยุธยานู่นนะนะเออมันเหลือเออพวกพวกเออพวกมาลายูเอามามันเหลือไม่รู้จะทำอะไรนะครับนะเออไม่รู้จะทำอะไรเขาก็เลยมาทำเนี่ยทำทำแบบเอามาทำเป็นเส้นๆแล้วก็ยำกินอะไรอย่างนั้นแล้วต่อมาพัฒนามาเป็นส้มตำเออเดี๋ยวเดี๋ยวเล่าต่อๆไปนะ